อาตมาวันนั้นก็ได้ไปหล่อหลอม ด้วยการอัญเชิญเหล็กไหล หยาดน้ำฟ้าธรวดีด้วย ได้อัญเชิญเหล็กไหลเงินยวงด้วย พิธีเดียวกันเนี่ยใช้เวลาการ เชิญเนี่ยพร้อมกัน เพราะฉะนั้นจึงเป็นภาวะที่หนักมาก เพราะว่าการที่เราจะเชิญเหล็กไหลสองชนิดในพิธีเดียวกันเนี่ย ต้องใช้พลังของจิตที่สูงมาก แล้วก็ยากที่จะสมหวังยากที่จะสมความปรารถนาที่เราได้ไปกระทำ ดังนั้นเนี่ย การกระทำแต่ละครั้งเนี่ย เราจะคาดหวังไม่ได้เลยว่าวันนี้เราจะหล่อหลอมได้กี่องค์ เราจะหล่อหลอมได้มากหรือได้น้อย
ตว นเมตังสเมตาภทัน ตา อาวิคีสจิตตาภริตังพนัน ตุ ผู้เป็นพุทธบริษัททั้งสี่ทั้งหลาย เมื่อเห็นกรรมวิธีของการหล่อพระ ยอดขุนพลครั้งนี้ก็จะเกิดจิตศรัทธาประสาทะความเลื่อมใส จะได้เข้าใจว่าการทำพระ ที่จะสืบทอดต่อพระพุทธศาสนา ได้ทำยังไงและเป็นวิธียังไง
แล้วอาตมาใช้เวลาอัญเชิญเหล็กไหลเนี่ยประมาณสัก10 นาทีเอง เหล็กไหล เงินยวงก็ มีอาการเปล่งประกายอยู่ที่ริมถ้ำริมผนังถ้ำ พอเปล่งประกายขึ้นมาก็อาจารย์ลำยูนนั่นก็ได้ชี้ให้ทุกคนดู พอดูเสร็จแล้วก็ได้เอาเทียนเนี่ย ไป ลน
มหาพรหมาสาวังจักรวัตติสาวังมหาจักรวัตติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังปุริสาวังมหาสัพปุริสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสีสาวัง
กลองกากลอง
พรหมาสาวังมหาพรหมาสาวัง
เอาใครเข้ามาที่บ้านคนครับผม
ทางเดินสู่สวงสวรรค์ของพระอสุรเจ้าข้าพเจ้าขอเรียกกระดูกเรียกเอ็นเรียกน้ำเรียกน้ำเรียกเส้นเรียกสายเรียกขราทุกตัวลุกขึ้นมาด้วยน้ำมะพร้าวดินน้ำลมไฟข้าพเจ้าขอเชิญเหล็กไหลเงินโยงให้ไหลยิ่งย้อยลงมาในบัดนี้
เห็นเลย เรื่องเรื่อง ที่มีแสงอะไรที่มืด นี่
อินทาสาวังมหาอินทาสาวังพรหมา สาวังมหาพรหมาสาวังจักรวัตติสาวังมหาจักรวัตติสาวังเทวา
เอาไปยึดปานคนยึดปาน
สาวังมสัพพสิทธิวิชาธรนังสาวังสัพพะโลกาลิยนังสามหาจักรวัตติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิ สาวังมหาอิสิสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพปุริ สาวังมหาสัพปุริสาวังพุทธาสาวังปัจเจกาพุทธาสาวังอรหันตาสาวังสัพพะ สิทธิวิชาธารนังสาวังสัพพาโลการิยนังสาวังทางเดินสู่สวงสวรรค์ของพระอสุริยเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกกระดูกเรียกเอ็นเรียกน้ำเรียกเนื้อเรียกเส้นเรียกสายเรียกขราทุกตัวลุกฮือขึ้นมาด้วยน้ำมะพร้าวดินน้ำลมไฟข้าพเจ้าพรหมาสาวังมหาพรหมาสาวังจักรวรรดิสาวังมหาจักรวรรดิสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสา ปัจเจกพุทธสาวังอรหันตสาวังสัพพะ สิทธิวิชาธารนัง
เอามีดเนี่ยย้ำที่ไหม